สวัสดีครับท่านผู้ชม AIS Play นะครับขอนำท่านผู้ชมมาที่สนามเขากระโดงสเตเดียมนะครับชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลรีโว่ไทยลีก 2021 ครับ เกมนี้เป็นการพบกันระหว่างจ่าฝูงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของสมุทรปราการซิตี้
ครับเดี๋ยวไปดูรายชื่อผู้เล่นของทางฝั่งเจ้าถิ่นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้มาในระบบ 3-4-3 นะครับฝั่งของทีมเยือนของมาซาทาดะอิชิอินะครับสมุทรปราการซิตี้วันนี้มาในระบบ 4-4-2
วันนี้นี่จะว่าไปถ้าสมุทรปราการซิตี้ชนะ จะแซงบุรีรัมย์ขึ้นไปเลยนะครับ เพราะว่าก็จะมีเป็น 11 แต้ม ทางฝั่งของทีมเยือนนะครับอยู่ในชุดเสื้อเขียว บอลพยายามจะใช้การวางบอลขึ้นหน้าไปสุภชัย บอลออกมาทางด้านซ้ายเอาละครับหาจังหวะเข้าทำบ้างเหมือนกันนะครับ ยังไม่เปิดลูกนี้ก็มาติดครับโรซ่าแล้วก็ยิงลูกนี้ก็มาหลุดกรอบไปครับสุภโชค
ก็ถือว่าเป็นจังหวะทักทายครั้งแรกของเกมนี้นะครับ จังหวะกระชากขึ้นมาครับแล้วเปิดมาให้สุภโชค ยิงลูกนี้ครับไปติดทางด้านของสรายุทธสมพิมพ์นะครับได้เป็นเตะมุมครับ
สุพนันดึงจังหวะไว้นิดนึง ไปเองแล้วก็เสียจังหวะไปเองครับเสียบอลด้วย บอลลุยขึ้นมาเอาครับหาอยู่โรซ่าจะเลือกใครเลือกเข้าช่องนี้มาสุภชัยหลุดมาแล้วลูกนี้หลอกยิงลูกนี้โอ้โหหักข้อมากไปครับโอ้โหพยายามยิงหลบตัวบล็อกนะครับ แต่งจนหาจังหวะยิงได้แล้วแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ
โอ้น่าเสียดายครับจังหวะนี้น่าขึ้นนำสุดๆครับไหลช่องมานี้ดีเหลือเกินครับแล้วสุภชัยใจเด็ดดึง1ดึง2ยิงจังหวะที่3ติดบล็อกครับโอ้โหนิดเดียวครับติดขาของทางด้านชัยวัฒน์
ขึ้นทางชัยวัฒน์ ยัดเข้ามาตรงกลางโอโนะทำชิ่ง เอาครับโอโนะเปิดเข้ามาเอเลียนโดต่อบอลมาชัยวัฒน์ยิงลูกนี้เอาตรงตัวเอามากระชอกมาแต่ยังดีครับยังอยู่ในรัศมีของมือ
โอ้ศิวรักษ์ครับลูกนี้ถ้าปัดแล้วไม่อยู่อีกนิดเดียวครับ ทางด้านของเอเลียโดกอนซาก้าเนี่ยมาแล้วนะครับเนี่ยชัยวัฒน์ยิงจังหวะแรกก็ดีแล้วครับแต่ว่ายังตะคุบไว้ได้ครับ
เลือกออกขวาไปที่สุพนันบุรีรัตน์ สุพนันได้เปิดลูกนี้เข้ามาเอเลียนโดมงมาแต่ว่า ไม่ตรงกรอบครับ
สุพนันนี่จอมเปิด จากริมเส้นอยู่แล้วนะครับเปิดเข้ามาศีรษะเน่งๆครับแต่ว่ามันควบคุมทิศทางไม่ดีครับ
บอลออกซ้ายครับโรซ่า เอาครับกระชากขึ้นไปได้หลุดเข้ามาไหมมาโดนสไลด์ได้ฟรีคิกครับบุรีรัมย์
เอาละครับจะได้ลุ้นประตูครับมีใบเหลืองไหมครับจังหวะนี้เดี๋ยวรอกราฟิกยืนยันน่าจะโดนนะครับสุพนันบุรีรัตน์ นี่ครับดูภาพช้าอีกครั้งครับ เมลโรซ่านี่กระชากไปแล้วครับไม่ทันแล้วนี่ครับ speed ดีกว่าครับ แล้ว เข้าลูกนี้ก็ ฟาวล์แล้วครับ
เด็กเพื่อนขยับเข้ามาครับพีระดล ของหลังนี่ขึ้นมาหมดแล้วนะครับบุรีรัมย์ พีระดลเปิดยัดเข้ามาโอ้โหลูกนี้ปฏิวัติปัดได้อ้าว แล้วลูกนี้ว่าไงครับ ใบเหลือง
ดูแล้วน่าจะเป็นจังหวะแฮนด์บอลหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูจากภาพช้านะครับจังหวะนี้ พีระดลเนี่ย กึ่งยิงกึ่งผ่านยิงอัดเข้าไปเลยครับแล้วกระโดดขึ้นมาโอ้โห
โอ้โห ชัดเจน
กัปตันทีมครับชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์ครับ
โดนใบเหลืองเสียจุดโทษ เอาละครับ แล้วก็ตัดสินครับให้เป็นจุดโทษเหมือนเดิมนะครับเพราะบอลแขนนี่กลางออกไปนะครับ ผิดธรรมชาติ ลูกจุดโทษจังหวะนี้ ยิงเข้าไปแล้วเรียบร้อยครับซามูเอลโลซ่า1-0ครับบุรีรัมย์ขึ้นนำสมุทรปราการซิตี้นะครับจากจุดโทษของซามูเอลโลซ่า
เดี๋ยวดูจังหวะที่เสียจุดโทษอีกครั้งนะครับ พีระดลเปิดเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับมือมันออกครับทางด้านของชัยวัฒน์ แล้วยิงลูกนี้เฉียบขาดมากครับซามูเอลโรซ่ามุมดิกเลยครับ
ไม่ยิงเลียดด้วยนะครับยิงโด่งแบบนี้นี่ผู้รักษาประตูนี่รับยากครับเพราะปกตินี่ถ้าจะพุ่งไปแล้วนี่จะพุ่งไปเพื่อป้องกันลูกเลียดนะครับบอลออกมาทางด้านขวาเอาแล้วครับซากาอิเปิดมา เอลิวาโดหลบมาได้และลูกนี้ cut back เข้ามาซากาอิโอ้โหยิงลูกนี้ ไม่รู้ว่าติดบล็อกนะครับของทางนฤบดินทร์ออก ข้ามคานไปครับจะเป็นลูกเตะมุมนะครับของสมุทรปราการ
โอ้ถือว่าเป็นโอกาสที่จะได้ประตูตีเสมอครับ เอเลียนโดกอนซาก้าไปได้สวยแล้วนะครับสุดเส้นหลังแล้วตัดเข้ามาลูกนี้วิ่งมาแปรครับแต่ว่าต้องชมนฤบดินทร์ครับลูกนี้วิ่งมาบล็อกได้เร็วครับแล้วทำให้ยิงเนี่ยมันค่อนข้างจะยากแล้วแหละครับ
โอโนะ ต่อสั้นๆมา ได้จังหวะเปิดสกายเปิดเข้าไปลูกนี้โดนมงได้เก็บได้อีกทีหนึ่งสุพนันให้เอลิวันโดลูกนี้ยิงโอ้โหเต็มข้อเลยครับ1-1ครับเอลิวันโดทำประตูตีเสมอให้กับสมุทรปราการซิตี้ได้สำเร็จนะครับ
โอ้ลูกนี้ต้องบอกว่าแข็งแกร่งแล้วก็ยิงเฉียบคมมากครับเอเลียนโดกอนซาก้าครับ
ดูครับจังหวะนี้เนี่ยไม่ล้ำแน่ครับโอ้โหและยิงลูกนี้
พลิกบังดีมากครับแล้วยิงลูกนี้ตะข่ายแทบขาดเลยครับโอ้โหเต็มแข้งเต็มข้อดีจริงๆครับ
หมดสิทธิ์เซฟครับศิวรักษ์นี่ครับ หัวตูมเดียวนี่ พอแต่งแล้วนี่เหลี่ยมมันแบบประตูมันนี่เหลี่ยมมันเปิดหมดเลยนะครับ
โอ้ลูกนี้ก็ต้องชื่นชมเลยครับ
เอเลียนโดรให้มาเอาละครับพุทธไสออกบอลมาทางด้านซ้ายบอลอยู่ที่ไดสุเกะซากาอิ หยอดเข้าไปเอเลียนโดรมงมาเจริญศักดิ์ยิงโอ้โห ลูกนี้เป็นเจริญศักดิ์นะครับที่ยิงแต่ว่าบอลไปตรงตัวครับ พุทธไสโอ้โหพุทธศิลป์ทดแค่นาทีเดียวนะครับแล้วก็จบครึ่งแรกเลยครับ หยอดลูกนี้ขึ้นมา ชาวัฒน์ยังมาถึงด้านซ้ายครับ เปิดเลียดเข้ามาเอาครับได้จังหวะมายังไงชยวัฒน์ไหลมาจะให้เอเลียนโดโอ้โหโดนแย่เท้าสกัดไว้ได้ครับโดยอภิวัฒน์ และจังหวะนี้ครับเป็นจังหวะฟาวล์ของเจริญศักดิ์นะครับ
เพื่อนเก่าครับ <laughs> พีระดล
สุภโชค มาที่พีระดล หยอดออกมาที่โลซ่าพักอกแล้วยังไง ตัดเข้ามาแล้วลองยิงมาก็ยังตรงตัวครับของปฏิวัติอยู่ เปิดขึ้นไปข้างหน้าบอลตกมาเอาละครับวิ่งตามเข้ามาทันไหมสุพนันยังทันเอาครับข้างหน้ามาแล้วหยอดมาให้เอเลียนโดรแต่งแล้วไม่ได้ยิงครับโอ้โหแต่ก็ยังใช้ความขยันโฉบเอาบอลมาได้แล้วยิงลูกนี้โอ้โห แม่ศิวรักษ์ครับยังไวนะครับลูกนี้ทิ้งตัวปัดทิ้งเอาไว้ได้ก่อนเสียบเสาแรก
โอ้เกือบเป็นประตูขึ้นนำของทีมเยือนบ้างครับสมุทรปราการ จังหวะนี้เนี่ยมันมาเข้าทางนะครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับเนี่ยแล้วไปฉกบอลมาได้แล้วยิงเสาแรกเลยครับโอ้แต่ศิวรักษ์ยังเซฟได้ดีครับ
ยิงได้แม่นและแรงนะครับแต่ศิวรักษ์เองก็ยังไวนะครับหนามจักรพันธ์แก้วพรหมไมคอนสุพนัทนะครับอองทู แต่ตอนนี้ครับมาดูจังหวะลุยขึ้นมาของสมุทรปราการเอลีอันโดไหลต่อโอ้โหลูกนี้ไปติดนิดเดียวนะครับไม่งั้นนี่มาถึงเจริญศักดิ์ยังได้อยู่ครับศักดิ์สิทธิ์ยิงโอ้โห เล็งทางไหนยิงทางนั้นนะครับต้องขอโทษเพื่อนเลย เสียงนกหวีดมารัตนากร ร้อง กึ่งยิงกึ่งผ่านเข้าไปครับไปตรงตัวของทางปฏิวัติ
นี่ดูจังหวะนี้อีกครั้งครับกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้าไปเลยนะครับนี่เป็นเหลี่ยมเดียวกับที่ได้จุดโทษด้วยนะแต่คราวนี้เนี่ยเป็นรัตนากรนะครับ
สุภโชค มาที่ปิยพล หยอดขึ้นไปก็โดนมงได้เอาครับสุพนัทให้ซามูเอลโลซ่าแต่งแล้วลูกนี้ล้มไปไม่ได้ครับโอ้โหโดนยิงอีกทีโดยรัตนากรก็ไปติดบล็อกอีก
นี่ครับ ซามูเอลโรซ่าแตะหาจังหวะยิงแล้ว ลูกนี้คนที่จังหวะแรกเนี่ยนะครับเป็นทางด้านของอาริส ซาลิโฟวิชครับแล้วมีทางด้านของสุพนันมาลองอีกคนหนึ่งครับ
เริ่มที่จะเร่งเกมบุกมากขึ้นแล้วนะครับบุรีรัมย์ ทุ่มเข้ามาในกรอบเขตโทษบอลตกมาแล้วสุพนัทยิงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ2-1ครับบุรีรัมย์แซงขึ้นนำ
โอ้ถือว่าเป็น super sub เลยครับสุพนัทเหมือนตาโอ้โหลงมาแล้วยิงประตูลูกนี้นี่
มาดูอีกทีนึงครับกับภาพช้า ลูกนี้ เคลียร์ครับ บอลนี่มันตกลงมาปั๊บนะครับโอ้โหแล้วมาเข้าทางของสุพนัทพอดี ตวัดยิงลูกนี้นี่เผาขนนะครับบอลไปโดนขาของปฏิวัตินะครับแต่ก็ยังไม่ดีพอที่จะป้องกันประตูได้
ช่วยไม่ได้ครับจังหวะนี้บอลนี่ไปปล่อยบอลตกพื้นกันเองครับเนี่ยครับไม่มีใครขึ้นมงเลยครับ แล้วสเมโรซ่าดีดมาลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับยิงจ่อๆเข้าไป
เอาครับแซงขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่โดนตีเสมอ สมุทรปราการมาใหม่เอาครับตอนนี้ขึงจะเอาประตูตีเสมอให้ได้อาริส บอลออกไปที่สุพนัน เปิดแล้วครับเปิดลูกนี้ล้นมาเข้ามือของทางศิวรักษ์ โอ้โห
ปล่อยนี้ก็รับสบายเลยครับสุพนัน
เวลาจะเข้าสู่นาทีสุดท้ายชุติพลกระดกบอลขึ้นไป ปฏิวัติต้องใช้ศีรษะเล่น นพพล ขืนมาแบบนี้โอ้โหเกือบโดนโฉบครับจังหวะนี้อองตู พุ่งโฉบเข้ามา เตะมุมลูกนี้หยอดเข้ามาแล้วก็โดนมงเอ้ายังชุลมุนแล้วก็จังหวะนี้โอ้โหเซฟไว้ได้ครับศิวรักษ์ โอ้ยุทธพิชัยที่พยายามจะเข้าชาร์จครับแต่ว่าไม่ถึงสุดท้ายผู้ตัดสินเป่าครับจบ 90 นาทีโอ้โหบุรีรัมย์ เฉือนชนะสมุทรปราการซิตี้แบบใจหายใจคว่ำเลยนะครับ 2-1